สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการต่ออายุคอร์สนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็อัปเดตครั้งล่าสุดนะครับ ก็จะมีพวกคอร์ส ที่มันแยกมาเนาะเห็นไหมครับ เป็นชิ้นส่วนแต่ก่อนมันจะเป็นแบบแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ใส่แล้วก็ครบเลยแต่ว่าอันนี้ต้องแยกใส่ครับ ดูตรงการ์ดนะครับเห็นไหมครับตรงการ์ดก็จะมีพวกไอ้เห็นไหมครับเนี่ย การต่ออายุนะครับ การต่ออายุแล้วก็ใบย้ายฝ่ายเดี๋ยวใบย้ายฝ่ายค่อยเป็น part ต่อไปนะครับโอเคครับ วันนี้ครับผมก็จะสอนวิธีการต่ออายุคอร์สนะเพราะว่าคอร์สเราจะรีได้ครับเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับตรงนี้เนาะ มันจะให้มาตอนแรกเนาะค่าเริ่มต้นที่ 2,100 ใช่ไหมครับ มานาที่ 1,000 เนาะใช่ไหมครับรีได้ใช่ไหมครับก็รีได้ประมาณเกือบ 4,000 เลยนะครับเลือด ตรงนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ ไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ NPC ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อมานะครับสัก ชุดหนึ่งเนาะ 5,000 cash 5,500 cash ต่อ 30 ใบนะครับซื้อมา ลองดูครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นผมจะต่อเสื้อสีดำตัวนี้นะครับ ต่ออยู่ตัวนี้เนาะ กดตัวนี้ครับ แล้วก็ขยายเวลานะครับ จับลากใส่ครับ นี่ครับเราก็เลือกนะครับว่าจะต่อกี่วันก็คือ1วันต่อ1ใบนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอา30วันต้องมี30ใบเนาะ เดี๋ยวลองกดนะครับลองต่อ1วันดู ก็คืออายุของคอร์สเราเนี่ยก็จะเลื่อนไปอีก1วันเนาะ ก็แค่นี้นะครับสำหรับการ ต่ออายุคอร์สนะครับ ถ้าเกิดเรารีได้ เลือดเยอะๆสักชิ้นละ 4,000 3,900 อะไรอย่างนี้มันก็คุ้มนะครับที่เราจะต่อ แล้วก็สามารถต่ออายุพวกอย่างอื่นนะครับเช่น อย่างอื่นที่เป็นของแคสนะครับที่มันมีวันหมดอายุนะครับ เช่นดาบก็อาจจะต่อได้นะครับพวกดาบพวก อะไรต่างๆนะก็ลองต่อดูนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะสอนแค่ ต่อพวกไอ ชุดที่มัน ไอที่ว่ามันมาใหม่ครับ นี่เนาะ ชุดแยกคอร์สนะครับ โอเคครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย